ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับ พาพี่น้องนะครับ มายามปลาครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับเนาะพี่น้องนะ ก็มีปลา ผมเฮ็ดหลุมไว้ครับพี่น้องนะครับ มันจะได้มาครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ มายามปลาหลุมครับพี่น้องเนาะ ครับ ปลาหลุม อู้ พี่น้องครับเนี่ย แม่พี่น้องครับ พี่น้องครับ ปลาเข้าหลุมครับพี่น้อง บุญน่ะ โอ้ ครับพี่น้อง ได้ปลาครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ ปลาหลุมครับพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะนะครับ ปลาหลุม ปลาหลุม พี่น้อง ปลาเข็งครับพี่น้อง ปลาหมอ ปลาหมอ ปลาเข็งเนาะ พอป่นพอแกงพี่น้อง เอาไปแกง ปลาเข้าหลุม นะครับ เป็นตัวงามๆ พี่น้อง ก็สิได้แกงอยู่ดอกครับมื้อนี้ ปลาเข้าหลุม มีแต่ปลาเข็งครับพี่น้อง มีแต่ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งครับ แต่เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านครับ สมัยโบราณพี่น้องเนาะ จับปลาในหลุมนะครับพี่น้อง ครับ ได้หลายเติบพี่น้องนะครับเนาะ ปลาหลุมครับ เดี๋ยวจั่งมายามใหม่พี่น้องนะครับเนาะ ปกติเก่าครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องครับ สวัสดีครับ